ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนเรื่อง การตั้ง ระบบแจ้งเตือนนะครับผมหรือระบบ alarm นะครับ ของรถคันต่างๆนะครับผมว่าตั้งยังไงนะครับ ตอนนี้เรามาหน้าต่างการจัดการรถนะครับ จะเห็นรถคันต่างๆ คราวนี้ถ้าเราอยากจะตั้ง ระบบตั้งเตือนต่างๆนะครับ อย่างเช่น ถ้ารถวิ่งเร็วเกิน หรือว่าจอดติดเครื่องนานเกิน หรือว่าออกนอกเส้นทางนะครับจะตั้งยังไงนะครับ ถ้าเราอยากจะตั้งคันไหนสมมุติผมอยากจะตั้ง 706370 นะครับ อยากจะตั้งนี้ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ อาจจะมีหน้าต่างขึ้นมานะครับ label ด้านบนนี่คือทะเบียนรถนะครับ หรือเราจะใส่ชื่อคนเข้าไปก็ได้นะครับ อันนี้ลองใส่ชื่อดูนะครับ อันนี้ห้ามแก้นะครับ อันที่2 SIM number นี่ห้ามแก้นะครับ อันที่3ก็คือรูปไอคอนรถต่างๆ ที่จะโชว์บนแผนที่นะครับ คราวนี้เรามาดูระบบตั้งเตือนกันนะครับ ระบบตั้งเตือนของโปรแกรมเนี่ยจะมี 6 ตัวนะครับ ตัวแรกเป็น Waypoint Alarm นะครับ คือตั้งเตือนแบบจุด ถ้าเราจะใช้เนี่ยเราก็กด Active นะครับ แล้วก็เลือกจุดตำแหน่งที่เราจะตั้งเตือนนะครับ อันนี้คือจุดตำแหน่งต่างๆ ที่เรา วาดลงไปเมื่อกี้นะครับ อย่างเช่น ผมเลือก ABC นะครับ แล้วเราก็กำหนดเงื่อนไขเลย อย่างเช่นถ้า รถคันนี้เข้าใกล้ ABC ในระยะ 100 เมตรนะครับ ให้แจ้งเตือน เราก็เพิ่มเงื่อนไขลงไป หรือว่าออกจาก ABC นะครับ ในระยะ 100 เมตร ให้แจ้งเตือนนะครับ เราก็เพิ่มเงื่อนไขลงไป ข้อดีคือเราไม่ต้องมานั่งเฝ้าครับ คือ ถ้ารถคันนี้สมมุติรถคันนี้ออก service งานที่ ABC เสร็จแล้วเนี่ยออกจาก พื้นที่ ABC 100 เมตร ก็จะมีหน้าต่าง alarm เด้งขึ้นมาบอกว่ารถคันนี้ ออกจาก ABC แล้วนะ เราก็สามารถโทรไปสั่งงานต่อได้เลยนะครับ ให้เขาไปหาลูกค้าเจ้าอื่นต่อได้เลย ไม่ต้องนั่งเฝ้า นะครับ อันต่อไปคือ ตั้งเตือนแบบเส้นทางนะครับ เราจะใช้แล้วกดเหมือนเดิม Active นะครับ เลือกเส้นทางที่เราวาดไปเมื่อกี้ที่ผมวาดเส้นทางเบอร์1นะครับ ถ้ารถคันนี้ออกนอกเส้นทางนะครับ 100 เมตร หรือว่า ออกนอกเส้นทาง 50 เมตรนะครับ ให้แจ้งเตือนเราก็เพิ่มเงื่อนไขลงไปนะครับ ถ้ารถวิ่งออกนอกเส้นทาง เกิน 50 เมตรเนี่ย ก็จะมี alarm ขึ้นมาบนโปรแกรมนะครับ อันต่อไปเป็นโซนนะครับ เมื่อกี้ที่ผมว่าโซนภาคเหนือภาคอีสานนะครับ ผมเลือกภาคเหนือ ถ้ารถเข้าโซนภาคเหนือเนี่ยให้แจ้งเตือนก็เพิ่มลงไป หรือว่าออกจากโซน ให้แจ้งเตือนก็เพิ่มลงไปนะครับผม อันต่อไปเป็น Speed Alarm นะครับ เราใช้ก็กด Active เหมือนเดิมนะครับ ตั้งไว้ ว่าจะตั้งเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันต่อไปเป็น Stop Alarm เราใช้ก็ Active มีทั้งจอดติดเครื่องนะครับ หรือจอด ดับเครื่อง หรือทั้งติดเครื่องหรือดับเครื่องนะครับ ในกรณีที่เราไม่อยากให้เขาจอดติดเครื่องนะครับ เกิน 10 นาทีเนี่ย เราก็ตั้งเงื่อนไข นะครับ มันก็จะแจ้งเตือนให้เขาจอดติดเครื่องเกิน 10 นาที อันสุดท้ายคือ ตั้งเรื่องอุณหภูมินะครับ อันนี้ใช้สำหรับรถตู้แช่นะครับ ถ้าเราจะใช้ก็คือ ติ๊กนะครับ ถ้าอุณหภูมิต่ำกว่า 20 ให้แจ้งเตือนอย่างเงี้ยครับ หรืออุณหภูมิ สูงกว่า 20 ให้แจ้งเตือนนะครับ อันนี้ก็คือ วิธีการตั้ง alarm นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูการแจ้งเตือนนะครับอย่างเช่นรถคันนี้วิ่งอยู่นะครับ ลองตั้งไว้ ที่ 5 นะครับ ถ้ารถคันนี้วิ่งเกินความเร็วเกิน 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ก็จะมีหน้าต่างแสดงขึ้นมานะครับ ตอนนี้มีวิ่งอยู่คันเดียวด้วยนะครับ เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับผม ครับอันนี้ก็มีหน้าต่างแจ้งเตือนขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นเตือน speed alarm นะครับ รถทะเบียน 706370 นะครับ วิ่งความเร็วเกิน 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ใช้ความเร็วคือ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการแจ้งเตือนนะครับ จบการ สอนเรื่องการตั้งค่า alarm นะครับผม ขอบคุณครับผม